เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนหักตะเกียบผิดหรือไม่ ควายเพศเมียนั่งเสียใจมาไลฟ์ตอบ ที่ทำตัวเหมือนผีปอบแกล้งสงสัย อยากกินตับใช้ตะเกียบทำยังไง อ้าวอีโง่สมเป็นควายไม่มีวัว สี่ห้าขวบมานั่งกินจะไม่ด่า นี่แก่แล้วรุ่นคุณป้าเสือกเกาหัว ทำเสียงเล็กเหมือนเวตาลเสียงน่ากลัว กระแดะแท้มานั่งตัวคอนเทนต์ซามยายไม่พกตะเกียบเงินตะเกียบทอง เอาไปเองคนจะมองคนจะถาม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดูงดงาม สั่งข้าวด้วยสักหนึ่งชามวางหน้าจอ แล้วมึงเอาตะเกียบทองมาปักไว้ ปักชามข้าวเหมือนเสาไฟได้หน้าหงอ อัปมงคลวิญญาณร้ายไม่มีคอ ไม่มีหัวจะบินปลอรอส่วนบุญ โบราณเขาไม่ให้คนปักตะเกียบ กับอาหารผิดระเบียบยายจะฉุน ปู่จะด่าแม่จะตบเสียสมดุล ปักเรียกผีจะว้าวุ่นสาบตัวเอง หักตะเกียบก็เหมือนกันอีหน้าโง่ อีเสียงเล็กทำตาโตนึกว่าเจ๋ง พี่ขาพี่ส่งเสียงเรียกแบบกันเอง บริกรเก่งแสนเก่งเขาสู้งาน เขาใส่แมสอายุเขาอาจจะน้อย มึงนั่นละอีใจถอยแกล้งพูดหวาน แต่ลึกๆสันดานเสียนิสัยมาร เสือกพูดปดอีคนพาลไม่จริงใจ หักตะเกียบอัปมงคลผลบังเกิด เหล่าชาวเน็ตก็จับเชิดทนไม่ไหว ปัญญาอ่อนสิ่งแวดล้อมไม่สนใจ สาบตัวเองผลสุดท้ายเรียกรถทัวร์ อันตะเกียบที่ใช้แล้วขอกลับบ้าน หากว่าร้านเขาเจือจานเป็นเจ้าสัว เหมือนกูนี่ร่มกูหักเหล็กเอียงตัว ใช้ตะเกียบดามหางหัวแบบกันตาย ก้านร่มกูก็ใช้งานได้อีกรอบ ไงละมึงอีกระสอบคิดไม่ได้ หากว่าทำที่ญี่ปุ่นได้อับอาย ตะเกียบใหม่ยังใช้ได้ไม่ยอมทำ สืบผลิตสร้างขยะทำไม่สน ตะเกียบเก่าเอามาวนอย่าขยำ สร้างสรรค์ด้วยอีหน้าโง่อีใจดำ พนักงานทำปากคว่ำมองดีๆ เขาเหนื่อยนะต้องมาช่วยเหล่าคุณหมู มือถือถาดเขาต้องสู้เขาไม่หนี บริกรบริการแต่ละที มีค่าแรงไม่ได้ฟรีนะอีควาย เผลอเผลอเขากำลังมีประจำเดือน อาจปวดหัวทำแทนเพื่อนก็เป็นได้ ส่วนพวกมึงนั่งยิงมุกสุขสบาย คนทำงานรู้สึกได้เขาไม่ทน เหมือนว่ามึงไปแกล้งเขามาเข้าฉาก เหล่าชาวเน็ตโกรธมากมากเขาไม่สน ด่าตรงๆว่าอีง่าวซ่อนเล่ห์กล สมน้ำหน้าคนไม่ทนกระทืบคืน สิ่งแวดล้อมฝุ่นและควันโรคระบาด หากมึงไม่ปฏิวัติยังคงฝืน แดกเกินเบอร์เล่นเกินตัวไร้ที่ยืน เรื่องเล็กๆเรื่องตื้นๆคิดดีๆ พกแก้วน้ำไปที่ร้านขายกาแฟ พกตะเกียบนำกระแสด้วยอีผี รียูซ้ำไม่โยนทิ้งคอนเทนต์ดี หัดรักโลกเลือกวิธีมีปัญญา ทิ้งขยะต้องคัดแยกพลาสติก ใช้ตะเกียบยามจับพลิกเปลี่ยนท่วงท่า อย่าวางไขว้ใช้ตะเกียบชี้หน้าตา เรื่องอาถรรพ์พรรณนาอย่าหาทำ โน่นแอนนาคนอวดผีก็โดนสวด ทีเซอร์หายโดนไล่กวดคนไม่ขำ คนอวดผีลบทีเซอร์ฉากดำดำ เจนยานทิพย์มาลุกล้ำเห็นเกินเบอร์ รอให้ตายครบหนึ่งปีไม่โดนว่า ออกรายการเร็วหนักหนานำเสนอ กระแสต้านจากมวลชนด่าเพื่อนเกลอ จนแอนนาต้องมาเพ้อขอขมา แค่ตะเกียบก็ดราม่ากันยกใหญ่ ประสาอะไรข่าวคนตายแอนนาขา เรื่องอ่อนไหวฆาตกรรมปิดหน้าตา หรือแค่ตกเรือลงมาด้วยตนเอง เจนยานทิพย์และพี่ริวหมอคิวทอง จะแดกแห้วจะมัวหมองโดนข่มเหง หรือว่าคนจะกราบเท้าจะกลัวเกรง สุ่มเสี่ยงมากอย่าไปเร่งกวนคดี กลอนตอนนี้มาเล่าเรื่องหักตะเกียบ เจิมแสนเฉิมไร้ความเฉียบคนลุกหนี เหมือนตลกที่มุกตักมุกกาลี เห็นผลเลยโดนคนตีบี้จมดิน จบตอนหักตะเกียบผิดหรือไม่
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี